ว่าเขาบอกเลยที่สุด
โอ้
ไม่เสียงว่าเขา ของผมครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่น
<laughs> ย่างของแข้งของขาอยู่
เก้าพันเจ็ด
เอาเอาตัวนั้น
ไต่ยัง ไต่ยัง
มึงก็ไปขายเขาดีๆที ขายเขาดีๆที
เอาให้แปดสามร้อย
หกพันขายบอก็ถามนะ
ได้บ่แปดพัน
เออเอา
กี่ไร่ได้ล่ะ
ตัวนั้นเอาพี่น้องครับไป คลิปตัวต่อไปเลยพี่น้องครับขายเลยเฮ้ย ตัวไหน
เอาลงไปวะ
สองหมื่นเอ็ด
เอาเอาพันไป
สองหมื่นเอ็ด โอ้
มันเป็นเนื้อในพี่ใหญ่แท้ละครับพี่
แม่นอยู่
เอาสุดๆเลยไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านเบิ่งดีๆก่อน
ของเก่าบ่ใหญ่
อ่านเบิ่งดีๆก่อน
ฮะ ของเก่าบ่ใหญ่นี่
เออขายแล้วล่ะ
ขายเท่าไหร่ลูก
ไอ้เบิ้ง
นี่
ขายหมื่นกว่าบาท
ฮะ
ขายหมื่นกว่าบาท
ขายเลย
หมื่นเท่าไหร่
หมื่นสอง
นี่หรอเว้ยหมดเลย
อย่าบอกดังหลายงวดสิแล้วหนีโอ้ย
โอ้ โอ้โหดเลยวะ
เออกำลังเห็นเพิ่นน่ะมานั่งเฮ้ยลี่ ไอ้ลี่กำลังเห็นเพิ่นน่ะมานั่งจะได้จะมานั่งบ่ปากบ่ตีไงเดี๋ยว
ใส่ใส่
นั่น
มันขายตัวไหนมันขายตัวไหน
บ่เพิ่นสิขายผมผมให้เพิ่นแปดพัน
แม่นบ่
ผมว่ามันแก่แน่ดอก
เออมันได้อยู่
ขา
มึงไฟเนาะพูดถึงไฟ เฮ้ย เฮ้ย ให้แปดพันหรือมึงขายทีละ
มันขายบ่ได้ดิครับ
เจ้าขายเท่าไรเท่าไหร่อะ
ให้เราแปดพัน
ตัวนี้มันแกมันไหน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 เนื้อไม่หนังอ่ะตัวผู้ตัวผู้ แปดพันกว่า
นี่มันดังดีไหมครับ นี่มันดีครับ แก่แก่เนี่ย
ซับนี่ ซับนี่แปดพันพี่น้องเอ้าเงี้ยวแตกอีกเอ้า
แม่น
ไป ต่ออยู่ ขายขายขายเอาไว้ยังเอาไว้ยัง เพื่อไว้ยังอะ <laughs> ขายขายเอาไว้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 เดี๋ยว
ขายบ่ได้แล้วมันขาดทุน
อืมขาดทุนกำไรโอ้โหโย ขายขาย โอ้ย มึงง่วงเงาหน่อยสิพี่น้องครับ